ครับท่านผู้ชมครับตามรอยพระโพธิสัตว์นะครับกับวัดสุขาวดีอนัมวนารามอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่กำลังเข้มข้นเลยและหลายคนอยากรู้ท่านสู้มาได้ยังไงตลอด6 พรรษาอย่างโดดเดี่ยวสันโดษแต่โดยลำพังนะครับกับองค์ปลัดสันติ ถ่ออางนะครับเจ้าวาดวัดสุขาวดีอนัมวนารามครับนมัสการครับ
เจริญพร
ครับพระอาจารย์ต่อจาก EP ที่แล้ว เข้าไปหาครูบาอาจารย์แล้ว ท่านว่ายังไงหลังจากไปมุทิตาแล้วเนี่ย
เขาก็เงียบไป
เงียบเลยเหรอ
เขาก็เงียบไป
อืม
เราก็ใจไม่ดีนะเอ๊ะหลวงพ่อที่เคารพรักของเรานี่
ทำไม อืม ครับ
จะยังไงแน่นะ
อืม
แล้วก็เขียนยอดไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็พอวันหนึ่ง
ครับ
เขาก็โทรมา บอกสันติ
อืม
ที่วัดมีงานประจำปีทิ้งกระจาดเป็นครั้งแรก
ครับ
ที่วัดชัยภูมิ
อ้าว
นิมนต์ท่านมาร่วมงานด้วย
ครับ
แล้วก็พร้อมทั้ง ไวนิลที่ท่าน ต้องการน่ะ
ครับ
ยอดที่ท่านต้องการเอามาโชว์ด้วยนะ
อ๋อทำป้ายไปเลยเหรอฮะ
ทำป้ายไปเลยครับ
ทำป้ายไปเลย เออ
พอวันนั้นผมก็ไป เสร็จแล้วก็ไปร่วมงาน
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปมุทิตาด้วย
ครับ
แล้วก็ เขาก็ไปกราบสักการะกันน่ะ
ครับ
แล้วก็เลขาท่านน่ะ ผมเรียกกันว่าหลวงพี่ศักดิ์
อ๋อครับ
หลวงพี่ศักดิ์ บอกเฮ้ยสันติ ไอ้ที่ บอกให้เอามาน่ะเอามาหรือเปล่า
อ๋อ ทวงเลยเหรอฮะ
เขาไป เขาบอกว่า
เออ
เอามาโชว์ด้วยเอามาโชว์หน่อย
อ๋อ ครับครับ
เขาไปมุทิตา แต่เราไปขอเงิน
ขอครูบาอาจารย์นะขอความเมตตาช่วยเหลือ
ขอครูบาอาจารย์ โหเราก็ดีใจเนาะ
อืม
โหจะทำไงดีนึกในใจดีใจอยู่นะ
ครับ
มาถึงก็ไป ถ่ายรูปท่านกับท่านให้โชว์ ไวนิลเลยโอ้โหโชว์อย่างโก้เลยนะ
ครับ ครับ
ยอดเงินเท่านั้นแหละ <laughs> อีกสักพอผมคิดอีกสักวันสองวันเขาโทรมาเฮ้ยสันติ
<laughs> ครับ ครับ
โอนเข้าบัญชีให้เรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อ
โล่งใจนะ
ครับ
เลย รู้สึกว่ามันดีใจนะ
ครับ
โอ้ครูบาอาจารย์เรา ไว้วางใจเราขนาดนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
จะเป็นบททดสอบอันยิ่งใหญ่ของเราแล้วทีเนี้ย
ครับครับ
เราต้องสู้แล้ว
ครับ
ยังไงเราก็เสียหน้าไม่ได้แล้ว เพราะว่าท่านมอบเงินมาให้เราทำงานนะ เราก็ต้องทำสุดความสามารถ
อืม
นึก
ให้ทุนมาพัฒนา
ให้ทุนมาพัฒนาเพราะว่าเริ่มต้นที่ขอแกเนี่ยมา
ครับ
ทำซุ้มประตู
ครับ
เพราะว่า วัดเราเนี่ยยังไม่มีทางเข้า
อ๋อตอนนี้อาศัยทางเข้าเขาอยู่
ทางตรงนี้ก็คือทางที่เราใช้ขอหลวงใช้แต่ต้องแลกเปลี่ยนสร้างศาลาแล้วก็สร้างเมรุ
ครับครับ อ๋อ
ให้เขาก็เรียกเปลี่ยน ก็นาทีสุดท้ายแล้วก็
ครับ
อาจารย์ก็เลยตัดสินใจไปของบ หลวงพ่อให้มาแล้วก็ ทำโครงการไว้ว่าเราจะสร้างซุ้มประตู
ครับครับ
นั่นแหละก็เลยมีวันนี้
ครับแบบเรามีอยู่แล้วนะฮะ
แบบ
ตามที่
ครับมีแบบ
ออกหน้าจอเนี่ยนะ
ครับแบบมีแต่ทีนี้แบบตรงเนี้ยมันไม่สมศักดิ์ศรีของเราอ่ะ
ครับ โอ้
มันเล็กไป
เล็กไป
มันไม่สวย
อืม
ก็พระอาจารย์ก็เลยไปที่ เวียงจันทน์เนาะ
ออกไปสปป.ลาว
ไปฉลองไปสปป.ลาวเพราะว่าที่นั่นเป็นวัดเวียดนาม
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วเป็นประตูหินเนาะ
อืม
ประตูหิน
ตู้หินเนี่ย โอ้
แกะ
แกะสลัก
ก็
อืม
คิดว่าจะทำแบบนั้น
ครับครับ ตามแบบที่ดูในภาพเนี่ยนะฮะ
ดู ให้มันสมสถานะของวัดสุขาวดีเชียงใหม่หน่อย
โอ้ ใช่เพราะถือว่าเป็นวัดแรกเลยนะในภาคเหนือ นะที่จะเข้ามาบุกเบิก
ก็เนี่ย
อืม
เท่าที่ ในชีวิตบวชเป็นพระมาก็
ครับ
เนี่ยครูบาอาจารย์ให้กำลังใจเป็นครั้งแรก
ครับหลังจากที่ท่านให้กำลังใจแล้วเนี่ยได้งบประมาณมาแล้วเนี่ย
แล้วก็
อาจารย์ รู้สึกว่าอย่างไงเราจะต้องต่อยอดยังไงหรือว่าจะสารงานต่ออย่างไรให้มันไปตามวัตถุประสงค์เลยตามที่ได้ตั้งใจ
ก็ที่คิดไว้ก็ เห็นทีมงานของวัดบางม่วง
ครับ
ซึ่งเขาก็จัด งานแต่ละงานแล้วก็มีโฆษณาประชาสัมพันธ์มีทีมงาน
ครับ
ทำนู่นนี่นั่นพระอาจารย์ก็ฉุคิดขึ้นมาว่าเงินก้อนนี้
อืม
ที่ ครูบาอาจารย์ถวายมาเนี่ย
ครับ
จะต้อง ทำให้เกิดประโยชน์ ให้ได้มากที่สุด
ต่อยอดต่อยอด
ต่อยอด
เออ
นั่นแหละก็เลย
ครับ
ได้ปรึกษา
ครับ
ทีมงานของวัดบางม่วง
ครับ
ก็ โยมก็รับปากว่ายินดีที่จะมาช่วยประสานงาน
ครับครับครับ
ครับก็ อันนี้ก็เป็น นิมิตหมาย ของพระอาจารย์นะ ว่าอนาคต จะต้องดีขึ้น
ครับครับ ครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้ที่เรา นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ให้ทุกท่านที่ได้รับชมเนี่ยนะครับ ได้รับรู้รับทราบ พระรูปหนึ่งนะครับซึ่งโดดเดี่ยวมาตลอด6พรรษาอยู่วัดจำศีลถือวัดปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดแล้วก็บุกเดี่ยวมาโดยลำพังคนเดียว จนถึงณบัดนี้วัดนี้เป็นรูปเป็นร่างนะครับจากวัดที่รกร้างว่างเปล่านะครับขาดการดูแลปัจจุบันนี้องค์ปลัดสันติ ถ่ออางท่านได้สารงานต่อตามที่ครูบาอาจารย์ได้มอบหมาย นะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ฝากไว้กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่แวะมาจังหวัดเชียงใหม่ อยากจะแวะมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่วัดพักจิตพิชิตโรค หรือว่ามาอยู่วัดปฏิบัติธรรมนะที่วัดสุขาวดีอนัมวนาราม ที่อำเภอเสมิง ตัวนี้อยู่ที่บ้านปะนะครับ บ้านแม่ปะนะฮะบ้านแม่ปะอำเภอเสมิง เสมิงเหนือนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็เข้ามาสัมผัสกันได้นะครับสำหรับวันนี้ ครับอำลาเบรกนี้แค่นี้ก่อนนะครับนมัสการครับ